สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูเหรียญหล่อโบราณนะครับ พิมพ์สองหน้าหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับ เป็นของหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก ปี 2495 นะครับ อำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ เป็นพิมพ์ปางลำพึงนะครับ พิมพ์พระประจำวันนะครับ ปี 2495 หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับ ออกที่วัดห้วยสุวรรณวนารามนะครับ สุพรรณบุรีนะครับ เล่นเป็นของหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับ พิมพ์สองหน้านะครับ สวยงามนะครับ โลหะ ถึงเก่าถึงอายุเลยนะครับ 2495 หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับ มาดูเนื้อกันนะครับ ดูขอบครับ เหรียญหล่อนะครับ เหรียญหล่อ ห่วงนะครับ ถ้าใครอยากมีพระเก่าๆไว้ส่องเนื้อนะครับ ไว้เป็นองค์ครูนี่ก็ ไม่ควรพลาดนะครับองค์นี้ครับ เนื้อนี่องค์ครูเลยนะครับ เปิดที่หลักร้อยนะครับ หลักร้อย หลักร้อยกลางๆนะครับ เหรียญนี้นะครับ นี่ครับ ก้านช่อนะครับ เหรียญหล่อต้องแบบนี้นะครับ รอยตะไบก้านช่อนะครับ สวยงามครับ หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับ สนใจก็โทรเข้ามาได้นะครับ 0960571646 0960571646 นะครับ หรือว่า Facebook หนุ่มชาตะวันแดงนะครับ หนุ่มชาเว้นวรรคตะวันแดงนะครับ สนใจทักข้อความ inbox เข้ามาได้นะครับ เหรียญหล่อหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก ปางลำพึงนะครับ ปางนี้ หล่อสองหน้านะครับ สวยจัด ครับผม โอเคครับ ขอบคุณครับพี่ๆครับ